มาแล้วจ้าแงแงแงเอ้าเปิดมาก็ free spin ซะงานนะก็เจอกันหน่อยสิโว้ย ร้อยหกสิบไปเลยการหมุนฟรีเริ่มต้นขึ้นแล้วนะบัดนี้ ดุงดุงดุง ดุงดุงเพลงไม่ตื่นเต้นเลยวะ หมุนต่อกันอีกสองรอบไปเลยครับผมจะได้เท่าไหร่ว่าไปว่ามา คิดว่าน่าจะไม่ถึงแสนแน่นอนเลยอะตอนนี้ยอดลดเหลือสองหมื่นสี่แล้วอะ อ่ะแต่เบ็ดเราก็ยังสองร้อยเท่าเดิมอ่ะลองดูกันไปครับได้มีพันเจ็ดร้อยกว่าบาทพันเก้ามาแล้วพันเก้าเข้าไปแล้ว สู้เขาสิวะอีหญิง อ้าวสองพันสองร้อยหกสิบขึ้นมาแล้วครับ อ่ะ ไปต่อไปต่อไปต่อยาวกันไปยาวกันไปจะถึงแสนไหมว่าไป แต่ถ้าไม่ถึงจริงๆแล้วผมท้อผมก็คงต้องหยุดแค่นี้นะครับทุกคนอ้าวไปกันที่ สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทนะครับ ขึ้นมา สามหมื่น อีกครั้งหนึ่งดูซิว่าจะได้เท่าไหร่มาอีก หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ครับ โห คือทุกครั้งที่มันได้เนี่ยเพราะว่ามันได้ตอน free spin ตลอดเลยอะที่มันจะยอดขึ้นแบบมาทีละเยอะๆอะไรเงี้ย อ่ะ แปดพันสองร้อยแปดสิบ บาทนะครับสำหรับ free spin ครั้งนี้ ยาวไป ยาวมา ร้อยแปดสิบ แจก อ่ะ เหมือนเดิมใครที่ยังหลอกเล่นนะครับยังหลอกเล่นนะครับพูดผิด อยากลองเล่นนะครับ ลิงก์ด้านล่างนะแปะไว้ให้แล้ว ลองเล่นกันได้ สองร้อยเก้าสิบไป free spin มาอีกสักหน่อยสิอ่าขาดอีกตัวเดียวเห็นปะทุกครั้งเลยอ่ะมันมาขึ้นมาแค่แบบ มันขึ้นแค่สองตลอดเลยอ่ะมันไม่ค่อยขึ้นหนึ่งเลยนะ ขึ้นสองอ่ะ ละสามมาทีก็คือแบบ เราก็คือรวยอ่ะเข้าใจปะแก อ่าไอเคแบงค์ไอเคแบงค์มา ไอเคแบงค์มาแล้ว ไอเคแบงค์มาแล้ว ร้อยยี่สิบไปคูณสองมา น้องสู้เขาหน่อยดีวะ เราไม่พักเราไม่กินข้าวไม่กินน้ำหรอกเราจะเล่นไปเรื่อยๆเลย คอยดูสิ เนี่ย free spin เนี่ยเมื่อกี้ขึ้นหนึ่งใช่ อ่าร้อยหกสิบคูณสองไปเก้าสิบมาร้อยแปดสิบมาอีกต่อ ไอ้แจ็คไอ้แจ็คไอ้แจ็คกู้โลกไอ้แจ็คกู้โลก เบื่อน้องกล้วยกันยังทุกคน น้องกล้วยเองจ้า ถ้าได้ถ้าได้ free spin อีกสักรอบหนึ่งเนี่ย ก็น่าจะมีโอกาสถึงสักสี่หมื่นนะ เพราะว่าทุกๆครั้งที่ได้ free spin เนี่ย มันก็จะได้เยอะอะ เนาะ แต่ก็ถือว่าถือว่ามาไกลเหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าผมเริ่ม ห้าพัน ใช่ไหม ตอนนี้มาแบบ ลดขึ้นขึ้นลงลงอยู่ช่วงระหว่าง สามหมื่น ก็ถือว่าโอเคนะ อืม มีแบบเกมไหนที่ภาพน่ารักน่ารักกว่านี้ใครมีแนะนำบอกผมได้นะครับ เดี๋ยวจะลองเล่นดู ไอ้ควีน คูณสามอ่ะ รับกันไปพันแปดนะ คูณสี่ป่ะ คูณสี่ สองพันหนึ่งร้อย ห้าสิบบาท เออ ไอ้แจ็ค ไอ้กุ้ง ไอ้กุ้งมา เนี่ย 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 ไม่มีหน้า หน้า free spin ไม่มาเนี่ย แบบสองร้อยเท่าเดิมนะครับ ไอเค ไอเคมาตั้งเยอะอะ ไอแจ็คไป ไอ้ ไอ้แจ็ค ไอ้แจ็ค แต่ไอ้แจ็คนี่ขึ้นบ่อยสุดเลยนะ ไอ้แจ็ค ไอคิว เนี่ย แต่ว่าได้ไม่ค่อยเยอะเนี่ย หกสิบ ห้าสิบ แต่ไม่เป็นไร เรารับยอดทุก ทุกยอดนะครับ ร้อยเข้า ร้อยแปดสิบเข้า สองหกอีกแล้วอ่ะทุกคน ทอแล้วว่ะ ทำไมไม่ดีดไปสูงกว่านี้เนี่ยวะ เนี่ย เรา free spin จะได้ free spin อีกกี่ครั้งวะ ผมบังเนาะ ผมบังไอ้ตรง ยอดเงินเนาะ ไม่มา ไอ้แจ็ค เก้าสิบคูณสองไป ไอ้แจ็คควีน อ่ะ เหลือตัวเดียวเนี่ย งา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  ฮือ ฮือ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันซุปเปอร์รางวัลแม็กหมื่นสี่หรอเฮ้ยหมื่นสี่เลยเหรอ เฮ้ยจะสี่หมื่นแล้วทุกคน คูณสองไป เฮ้ยจะสี่หมื่นแล้วอ่ะอย่าลดนะ มาหน่อยเร็ว หรือเบ็ดผมเยอะไปวะผมควรจะลดไหมแต่ถ้าลดมันก็ได้น้อยลงป่ะ ตัวคูณมันก็น้อยลงป่ะ ใช่ไหม ไอ้กุ้งไปให้ถึงสี่หมื่นทีเถอะจริงๆ ขอให้ถึงเถอะรอบเนี้ย ถ้าถึงสี่หมื่นเนี่ยจะเล่นต่ออีกให้ดูอีก อี พี หนึ่ง เพราะว่าเริ่มท้อแล้ว ผมก็ไม่ได้เล่นตลอดนะหมายถึงว่า ไม่ได้เล่นแบบตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะคือคือทุกครั้งที่เล่นก็คือจะ มาไลฟ์ให้ดูไง เล่นแต่พอประมาณเรามาเด็กเรียนเรามาเด็กตั้งใจเรียนเลยพ่อแม่ตั้งใจอยากให้เราเรียนหนังสือเราขอแบ่งเวลามาเล่นเกมหน่อยเถอะแก แต่การเรียนเราอ่ะ ก็ไม่ดีนะไม่ค่อยดี เราโดนเพื่อนรังแกที่โรงเรียนอ่ะ พอเราไปโรงเรียนอ่ะ ครูครูก็ชอบบอกว่า เฮ้ย มาเล่นเกมกันเอ้าคุณครูชวนเล่นเกมก็เล่นซะหน่อย ก็มาลองเล่นกันหน่อยไง เป็นไงเรามาได้เงินขนาดนี้มันก็ต้องเล่นกันต่อไปใครมาจะไปห้ามใจไหวอะไรนุ่มครูก็พูดอย่างนี้เลย กูงงมากร้อยสี่สิบไป ก็กูชอบชวนเล่นเนาะ ก็ไม่ได้มีเวลาเรียนหนังสือแล้วก็เอะอะก็เข้าห้องพักครูไง เรื่องจริงไม่ได้โม้หรอก เราอยู่ป สี่ เองนะทุกคนจริงๆ ขอ free spin หน่อยไป น้องป สี่ ขอ free spin อ่ะยังไง น้องป สี่ ต้องขอ free spin หน่อยละโว้ย ขอ free spin สักสองสักสามเถอะสักสามนะ เนี่ยไข่ตัวเดียวเองจะเหลือไว้ทำไมเนี่ย เอามาหน่อยไอ้กุ้งไอ้กุ้งมาก่อน นะ กุ้งย่างไอ้กุ้งย่างไอ้กุ้งต้ม กุ้งย่างเกลือ คูณสองหน่อย อ่าหนึ่งร้อยรับยอดครับ เนี่ย มันขึ้นขึ้นลงลงเนอะก็เข้าใจแหละ เมื่อกี้จะสี่หมื่นละตอนนี้เหลือสามสามอีกละ อุ๊ย เอ๊ะอะเออเออเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ ใครเคยดู TikTok บ้าง ที่มันเป็น sound แบบเนี้ยที่มันเสียงแบบ เอ๊ะ เอ๊ะ เออโอ้ย free spin free spin เริ่มกันเลย let's go let it go let it go มา มา ยาวๆไปยาวๆไป ไอ้กุ้งมาห้าร้อยสี่สิบว่ะ คูณสี่ป่ะแปดร้อยว่ะคูณสี่ป่ะคูณสี่อีกคูณอีกเออมา พันเจ็ดป่ะ เออป่ะไป เอ๊ะ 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 เอ๊ะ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  หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบนะครับยาวๆกันไปเลยแบบนี้อยู่กับเราอีกแล้วนะฮะ อยู่กับดีเจคิมบาบอีกแล้วนะยาวไปเลยคืนนี้อยู่เป็นเพื่อนด้วยกันใครอยากฟังเพลงอะไรขอขึ้นมาได้เลยนะแต่เราว่าไม่ได้เปิดมันก็เปิดเองฟังไปกูจะปั่นเกม พันสี่แล้วโอ้โหเจ็ดพันแล้วทุกคนทุกคนจะสี่แล้วจะสี่หมื่นแล้ว Oh my god look at my money Oh my god สี่หมื่นกันไปแล้วนะ อยู่กันไปอยู่กันไปอยู่กันไปด้วยกัน Oh my god Oh my god แปดพันสองร้อยห้าสิบบาท Oh my god โอ้ย กดไม่ไหวแล้วใจไม่ดีใจไม่ดี ขอพักทำใจก่อนได้ไหมกับยอดนี้ สัญญาว่าจะไม่ถอนสัญญาว่าจะมาเล่นต่อให้ดูให้ชมให้รับชมขอให้ชมขอให้มาไปด้วยกันกับคลิปถัดไปแต่วันนี้ขอพักตัวและพักใจก่อนนะ ได้ไหม ฉันขอพักตัวพักใจก่อนได้ไหม นะ อ่ะอีกสักนิดอีกสักหน่อย พอแล้วว่ากลัวมันลดอ่ะยอดมันสี่แล้วว่ะโอเคบ๊ายบายนะเจอกันคลิปหน้าทุกคนจุกรูจุกรูเฮ้